ขึ้นบ่ได้ละลงได้
เอ้ยขึ้นได้ละ
จะไปเอาอยู่กะเลอะคุณน่ะ
โอ้ต้มเลยต้ม
สบายดีเนาะเมื่อสักครู่สุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับอ้นคือเก่ามื้อนี้อ้นจะพาทุกคนเนาะไปหาเก็บหมากกระท้อนหรือว่าหมากตองเนาะทุกคนมากินนำกันเราจะไปกับเด็กๆเนาะมื้อนี้บังคับเด็กๆไปเก็บหมากกระท้อนนำกันหั่นนะ
มือ ผมไปตื้อที่โต้ไปตื้อ
ตอนนี้กำลังมาฮอดเนาะทุกคน เบิ่งหมากตองไหมหลายแท้หลายว่ะ
มันร่นแล้วมัน
อ้ายๆขึ้นได้ปะ ขึ้นบ่ได้แล้วบ่ขึ้นได้
มันขึ้นเรากินตลอด
แม่นวะ
มันสวยนี่มันก็ขึ้น
เออนี่ <laughs>
เดี๋ยว
บ่ขึ้นบ่ไอ้ว่าเอาทางต่ำนี่ก็ได้นะ
เอา พอดีกูจะตกละ
เออระวังตกได้ นี่เนาะทุกคน กระท้อนเป็นหลายแท้หลายว่ะ
เดี๋ยวลงก่อน เอ้ย
มีบักหลายๆต้นต้นนี้เป็นแท้เป็นว่ะ
ขึ้นมา
ล่นเหี่ยบักหลายๆผลซ้ำมาตกอีก
มันขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวได้
มีแตะหน่วย
จอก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 
เยอะๆ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตั้มนี่ก็ได้นะ นี่
ลืมไปว่าเป็นคนสิ
เก็บเอาด้วยล้นนี่บ่ ป้า
ขึ้นไปเลยขึ้น
มึงแม่ขึ้นเก่งที่เก่งว่ะ ขึ้นบ่ได้ละลงได้
เอ้ยขึ้นได้ละ
จะไปเอาอยู่กับเลืออันสูงๆหันลงมาไหม
งานน่ะ เอาไม้เท้าให้มันเนียนเอาไปนะ บอกกับบิ๊กเซอร์งานเลย สร้างมาบุดิ
คอยเด้อ
แกเสื้อเลย
แกเสื้ออีกสวย
อ้าวโทรศัพท์ได้แล้วโทรศัพท์เกี้ย
คุณน่ะ
เอามาเก็บเอา
เอิดนี่นะ
เบิ้ง
เอา เบิ่งแม่
โอ้ยฟังเลยนี่
โยนปั๊บโยนปั๊บโลดเนาะทุกคนมึงแม่ <laughs>
ยังบ่เครื่อง
มากล้นหลายแท้หลายว่าจะได้เนาะ
เน่าแหละ
เอาอันนี้ได้หลายแท้อันนี้
นี่
พอแล้วบ่ เอาไปหลายอ้นหิ้วบ่ร้อนนักโพดเอาไปพอกินแล้วย่า
มาพอละ อะ
ลงมาค่อยเด้อ
แดงได้ส่งที่นี่
เออ
มันหลับไม่ขึ้นบทหรือย่างดิ
เออค่อยๆเด้
พอแล้วพอแล้ว แล้วช่วงนี้เปิดเลยแล้วนะ
ลงได้บ่หัน คุณน่ะ เก่งได้เก่งว่ะ
ปั่นตุลิงบ่
<laughs> เสื้อกะแกอีกก็ไงหันเบิกบอกแกเสื้อขึ้นต้นไม้
ปั่นตุลิงบ่
โดดปับหล่น
แบบนี้ อ่ะ เก็บเสื้อเก็บเสื้อเก็บเสื้อ
<laughs>
อ้าวอ้าว
เอาเอาเอาใส่เบิ่งดู อู้ซ้ำสิกินเนาะ กินกุ้มเดือนนึงคุณอันนี้นะ
เนี่ยเดี๋ยว
ทุกคน
โอ้ส้มเลยต้นต้นนั้นไอ้นั่น จำหัว
คักสุด
ไอ้อ้น
เออ
ให้ทีละ
ปิดเอาอีก
อีกเอา
เออเอาเสื้อชง
ยาย
นี่ไอ้เดี๋ยวบอนนี้เด้เอาบอนคักๆนี่นะเออ
นี่
แต่หน่วยบอกไงเนี่ยเออปิดเอา เอาหน่วยสีเหลืองๆเด้อ แม่หลายแท้หลายว่าทุกคน หน่วยสีเหลืองๆ
พอแล้วบอก
ป้ามือเมื่อหามาตามกินอยู่กล้องนี่เลยบ่
บริ
<laughs>
บริ ครับ เอา
ใส่เบิ่งดูหน่วยเยอะคักบ่ยกขึ้นอีก อ่าคักขนาดเนาะทุกคน คุณนะ
โอ้ย
เออเอาอีก คักสุด แต่หน่วยเยอะๆช่วงนี้หมักกระท้อนหรือว่าหมักตองนี่เป็นหลายแท้หลายว่ะ
เงา
อ้าว
เบิดละ
เป็นอยู่ว่ะ
ไปมาหน่อย
ไม่มากเนาะนี่สองหมากปุ้มอยู่หั่นเด้
เงา
เน่าว่ะ ไปพอแล้วว่ะ
พอเต็มถุง เก็บไปกิน
เออ สำหรับคลิปนี้พวกเขาก็จะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเลยเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของสาวเสียงขวางเด้อ เต็มถุงเลยมีแต่หน่วยเยอะๆหน่วยอะไรจ้ะ ตาแซ่บ
โอ้ยต้นตองด้วย